เบาหวานเป็นมากี่ปีแล้วครับ
เป็นมาตั้งแต่ปีสี่แปด
ตั้งแต่ปีสี่แปด
ค่ะ
น้ำตาลสูงสักเท่าไหร่ครับ
สามร้อยกว่า
เป็นกรรมพันธุ์หรือว่าเป็น
ก็คุณตากับคุณย่าที่เป็น แต่พ่อแม่ไม่เป็น ไปตรวจร่างกาย มีตาเริ่มผ้ามัว ก็ตรวจใช่
ขึ้นตาเลย
ก็ตรวจพบน้ำตาลสามร้อยกว่า
อืม ต้องไปพบคุณหมอทุกๆกี่วัน
ก็แต่ก่อนนี่คือทุกเดือนเลย
ทุกเดือนนะฮะ
จะมีความดันด้วย มีปวดหัวด้วย
ความดันมาปวดหัวตามมา
ใช่ค่ะ
ก็คือทานยาทีก็เป็นชุดๆเลย
เยอะมากนึกไปหาหมอก็มาเป็นถุงๆจนคนมอง
เอ่อก็ยาจานข้าวจานหนึ่งอะฮะนะฮะเออ
<laughs> จนคนมองว่าโอ้ยทำไมถือยาเยอะจัง
เออมีแนวโน้มว่าจะหายไหม
ไม่ค่ะ หมอบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ต้องทานยาตลอดชีวิต
ทานยาควบคู่กับบิมไปด้วยหรือเปล่า
ใช่ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมตามที่หมอสั่ง
แต่มีบิมเพิ่มขึ้นมา
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงตัดสินใจทาน
ก็ลองดูนะ
ปริมาณเท่าไหร่ฮะ
สองเม็ด
อ๋อ
ตื่นมาก็ท้องยังว่างอยู่
ขาย
ก็ทานเลย
อ่า อ่าฮะ
สองเม็ด
มารู้สึกว่าชีวิตมีความเปลี่ยนแปลง
เอ่อหมอจะนัดทุกสองเดือน
ครับ
ครั้งแรกเลยที่เริ่มรับประทานน้ำตาลร้อยแปดสิบเจ็ด สองเดือน พอหมอนัดไปน้ำตาลก็เหลือร้อยหนึ่ง
อ่าฮะ
แล้วพออีกสองเดือน หมอนัดมาก็แปดสิบเจ็ด
เหลือแปดสิบเจ็ด
ค่ะ
ดีใจไหมครับ
ก็ดีใจสิคะ จะได้ไม่ต้องทานยาเป็นกระสอบ ใช่ไหม
แต่ระหว่างนั้นก็ยังทานยา
ใช่ ยาที่เขาให้มาก็ทานแต่หมอก็จะลดลงเรื่อยๆจากน้ำ
อ่าคุณหมอลดปริมาณลง
ใช่ จาก
อ่ะ
เช้ากลางวันเย็นก็เหลือเช้าเย็น พอครั้งสุดท้ายที่แปดสิบเจ็ดก็เหลือครึ่งเม็ด
อืม
ก่อนนอนอย่างเดียว
อืม
น้ำตาลจะอยู่ได้ระดับนี้
ครับ
ก็จะขอทดลองหยุดยาเมื่อวันที่สามสิบมีนา แล้วพอไปเจาะเลือดครั้งสุดท้ายวันที่แปดมิถุนาน้ำตาลเหลือแปดสิบเอ็ดก็คือสรุปและปิดบัญชี ไม่ต้องทานยาเบาหวานต่อ
เย้ <laughs>